สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับ thaiworldtoy.com นะครับเป็นเว็บไซต์จำหน่ายเกี่ยวกับเครื่องบินบังคับโดยเฉพาะเลยนะคุณผู้ชมที่ชื่นชอบเครื่องบินบังคับอย่าลืมกดติดตามนะ channel ของ Thai World Toy ไว้นะครับเราจะมีเครื่องบินดีๆเด็ดๆมาแนะนำกับผู้ชมเอาไปเล่นสม่ำเสมอทีเดียวแน่นอนครับวันนี้ยังเจอกันกับเครื่องบินนะครับเป็นเครื่องบินขับไล่ครับตัวใหม่ครับเป็น SU-35 เวอร์ชั่นแรกนะฮะจะเป็นมอเตอร์ธรรมดานะแต่ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน2นะอัปเกรดมาอย่างดีครับตอนนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะฮะไซส์เนี่ยขนาดกำลังน่าเล่นมากๆนะครับสัดส่วนของตัวเครื่องบินเนี่ยน่าเล่นสุดๆเลยตัวนี้มีไฟฮะสำหรับบินกลางคืนด้วยนะครับมีไฟนะครับคุณผู้ชมครับสว่างมาก LED นะฮะแล้วก็ไฟที่ด้านท้ายของตัวลำนะฮะสามารถที่จะปรับ step ไฟได้นะครับ ให้กระพริบหรือว่าให้ติดค้างอะไรอย่างเงี้ยสามารถจะปรับได้เลยนะตัวนี้มาพร้อมกับระบบ gyro นะฮะคุณผู้ชมครับเวลาเรา นะพลิกเครื่องบินไปพลิกขึ้นเป็นมาเนี่ย gyro เนี่ยจะควบคุมระบบอัตโนมัตินะครับทำให้เครื่องบินนั้นบินง่ายนะครับตัวนี้มือใหม่ๆก็สามารถที่จะเล่นตัวซูตัวนี้สบายๆเลยทีเดียวด้านหัวของเขาก็จะไปเป็นยางนิ่มนะยางนิ่มจะมีคุณสมบัติที่ดีอย่างหนึ่งเวลามันตกเนี่ยแน่นอนว่ามือใหม่ๆอาจจะต้องมีตกบ้างมันจะนุ่มแล้วก็ซับแรงกระแทกได้ มอเตอร์นะฮะจะเป็นแบบ brushless นะฮะคุณผู้ชมถ้าเป็นเวอร์ชันแรกจะเป็นแปรงถ่านตัว brushless เนี่ยขอบอกไว้ว่าหมุนสุดยอดเลยนะไม่มีพังนะบินไปเลยไม่มีพังนะสำหรับ brushless นะฮะ ก็จะเป็นประกายนะฮะอย่างสวยเลยนะด้านหลังก็จะเป็นไฟ ที่เป็นไอพ่นด้วยเดี๋ยวจะมาทดสอบ บินกันกับตัว SU-35 ว่าจะเป็นไงเดี๋ยวไปชมกัน ดีกว่ามา ตำแหน่งของการใส่แบตเตอรี่เขาก็จะอยู่ตรงช่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะอัปเกรดจากตัวเดิมนะฮะตัวเดิมเนี่ยจะเป็น 3.7 โวลต์นะครับแต่ตัวนี้มาใหม่เป็น 7.4 โวลต์แล้วฮะเป็น2เซลล์เลยนะฮะก็จะให้พลังงานที่สูงขึ้นกว่าเดิมมากนะฮะตำแหน่งใส่แบตก็อยู่ด้านล่างนี้นะฮะเราก็เสียบแบตเตอรี่เข้าไป สำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะคุณผู้ชมครับก็จะมีโหมดตัวนี้ฮะที่มือเนี่ยจะมีทั้ง 3D แล้วก็ 6D ถ้ากดในแนวเนี้ย อย่างเงี้ยจะตีลังกาได้ตัวนี้สามารถที่บินหงายท้องได้ด้วยนะฮะSU-35นะครับก็จะมีรูปทรงมีล้อนะฮะเนี่ยฮะใหญ่สามารถที่จะ take off กับพื้นเรียบๆได้นะฮะแต่วันนี้เรามากันที่นี่ก็สนามเรียบไม่มีก็ส่งด้วยมือหลายๆท่านก็ต้องส่งด้วยมือนะฮะจะง่ายดีนะฮะเร่งเครื่องก็ปล่อยไปเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ สุดยอดความแรง ชอบตรงที่มันมี ไอพ่นนะครับคุณผู้ชมครับมันก็จะทำให้สีสวยมากเลย โอ้ความสูงนะครับตัวนี้บินได้15นาที20นาทีสบายๆนะฮะรัศมีความไกลก็ประมาณ300 เมตรได้นะครับโอ้แรงครับผู้ชม สวยมาก แม่SU-35ครับของรัสเซียนะสุดยอดของการบินจริงๆครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เกาะอากาศดีมากๆครับคุณผู้ชมครับ เวลาลงเนี่ยฮะคุณผู้ชมแค่เบาคันเร่งนะครับ ตัวของเครื่องบินเนี่ยก็จะลดระดับลงมาเองนะครับ ถ้ามีพื้นที่ลงก็ บังคับให้ลงในหรือว่าจับด้วยมือก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับ โอ้ครับคุณผู้ชมกับ SU-35 นะขนาดนี้ฮะกำลังน่ารักทีเดียวไซส์สุดยอดนะฮะเฟี้ยวฟ้าวมากนะครับ เล่นสนุกเล่นมันบินง่ายนะ ตัวนี้ราคาอยู่แค่ 2,800 บาทเท่านั้นเองนะฮะแค่ 2,800 เนี่ยได้ทั้งรีโมทแล้วก็แบตเตอรี่ชาร์จด้วยนะครับส่วนสำหรับแบตเตอรี่ชาร์จเนี่ยก็จะมีสำรองด้วยลูกละ 450 บาทนะฮะคุณผู้ชมครับน่ารักน่ารักอย่างนี้นะฮะอยากได้ SU-35 กับเราติดต่อเข้ามาตาม ID ไลน์และเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะวันนี้ก็จากกันไปก่อนครับกับ SU-35 เดี๋ยวเราขออนุญาตเลื่อน SU-35 ต่ออีกนิดนึงนะ วันนี้ก็จากกันไปก่อนสวัสดีครับ